นักกีฬาเกือบ สี่ร้อย คนนักกล้ามนะครับชายหญิงร่วมประชันหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวย Road to Mister Thailand สนามที่สองครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนาเตรียมต้อนรับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นักเพาะกายทั้งชายและหญิงเข้าร่วมประชันเฟ้นหาสุดยอดตัวแทนอันดับ หนึ่งถึงห้า ใน สิบแปด รุ่นการแข่งขันเพื่อตีตั๋วได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย Mister Thailand สองพันยี่สิบห้า ในเดือนเมษายนปีหน้าครับนายสุกรีสุภาวรีกุลนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่าสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสเตรียมจัดแข่งขันในรายการหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนาโดยได้ปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมแข่งขันไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับครั้งนี้มีผู้สนใจสมัครร่วมแข่งขันอย่างคับคั่งทั้งชายและหญิงจำนวนถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า คนแบ่งการแข่งขันออกเป็น สิบแปด รุ่น รายการนี้ยังเป็นการค้นหาผู้ที่ทำผลงานอันดับที่ หนึ่งถึงห้า ของทั้ง สิบแปด รุ่นจะได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Mister Thailand ซึ่งทางสมาคมจะจัดขึ้นในเดือนเมษายนปีหน้าด้วยสำหรับในพิธีเปิดการแข่งขันจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันทั้งสองวันนะครับตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาผ่านทาง Facebook และช่อง YouTube ของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยหรือว่า ที บี พี เอ ที วี อีกด้วยนะครับ